โอ้ยเนาะ น้องดวงไปแล้วค่ะแม่ๆสวัสดีนะคะ ป้ามากลับบ้านเราป้า มากลับบ้านเรา มาเร็ว <laughs> กลับบ้านเถอะ ป้า กลับบ้านแล้วเนาะ กลับบ้านเรา พอใจรับรู้แล้วนะคะน้องลุง หนูมาเยี่ยมเนาะ ป้ากลับบ้านนะ ไปไปน้องดวง บ้านเรานะ อุ้ย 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 ใครมานี่ ป้าป้าป้า ป้า ป้ากลับบ้านป่ะ โอ้ยได้ถ่ายแต่ก้นเนาะ ตามไม่ทัน ค่อยๆเดิน กินดีค่ะโอ้กินดีแถบพะรุน หิวแล้วนี่ ให้น้องดวงด้วยให้พี่รุ่งด้วย พี่รุ่งว่าขอกินด้วยแม่แก้ว พ่อหักให้พี่รุ่งเลยนิดนึง พ่อหักให้ลาน้อย แม่แก้วแย่งแล้วพ่อนั่น เออ อยากไปส่องกระจกบ่ ไปเนาะ น้องดวงไปแล้วค่ะแม่ๆสวัสดีนะคะ ป้ามากลับบ้านเราป้า มากลับบ้านเรา มาเร็ว กลับบ้าน ป้ากลับบ้านเราป้า ป้ากลับบ้าน กลับบ้านเราป้า <laughs> ตามกลับบ้านค่ะป้าไปบ้านเราป้า โอ้ยเนาะ กลับบ้านเรา โอ้ย คนอะไรเนาะ น้องไปถึงไหนแล้ว น้องไปถึงไหนแล้ว เดินไปแล้วค่ะแม่ๆตามไม่ทันแล้วค่ะ